สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีรับเข้าสู่ช่องนาทีค่อยบอกเจ้าแล้วสิครับ อี พี นี้นะครับสายรายงานมานะครับว่านะครับนะเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่ เรื่องสมมติแล้วกันเป็นเพียงแค่นิทานเรื่องสมมติขึ้นมา ตัวละครที่ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังนะครับ ย้ำนะครับใครพิมพ์ชื่อบุคคลที่สามเข้ามาผมเจ้าของช่องไม่ขอรับผิดชอบนะครับ เอฟ ซี ครับสายข่าวรายงานมาครับว่าตอนนี้นะครับนะเจ้าปี้นะครับนะเจ้าปี้เจ้าปี้เป็นตัวละครในนิทานนะทีครับ นะได้ทำการกำลังตัดต่อคลิปเสียงนะครับ กำลังตัดต่อคลิปเสียงนะครับนะเพื่อที่จะเอามาแฉนะครับกลุ่มพวกเรานะหรือแฉผม นะครับนะตอนนี้ผมได้ข่าวว่าจะมีการตัดต่อคลิปเสียง นะครับ จริงๆแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเจ้าปี้เนี่ยมีทีมงานตัดต่อให้แล้วก็ส่งให้ในกลุ่ม นะครับเนื่องด้วยจากตอนนี้ครับคนในกลุ่มไม่เอาเจ้าปี้แล้วนะครับนะไม่มีใครอยู่กับเจ้าปี้แล้ว ก็เลยต้องต้องหาคนตัดต่อให้นะครับนะหาคนตัดต่อให้ซึ่ง คนที่เคยอยู่กับเจ้าปี้เนี่ยได้ออกมาแฉหมดแล้วว่าการตัดต่อคลิปพวกนี้บางทีก็เป็น ทีมงานแอดมินคนที่อยู่ในกลุ่มเป็นคนสนิทของเจ้าปี้เอง นะครับเป็นคนสนิทของเจ้าปี้เองเลยเลยตัดต่อคลิปได้ไวตัดตัดเสียงของตัวเองออกนะแต่เปิดเสียงของคนอื่น แล้วก็บิด บิดว่าเรื่องนี้เป็นแบบนี้ เรื่องนี้เป็นแบบนั้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับมันบิดเอาคำพูดของเราที่เสียงของเราเนี่ย โดยการที่มันพูดนำร่องก่อน พูดนำร่องแล้วก็มันก็จะเปิดคลิปเสียงนี้เพื่อให้ฟังดูว่าเป็นปฏิบัติต่อเป็นเรื่องนี้แต่จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่ ตอนนี้ครับเจ้าปี้ไม่มีใครตัดต่อคลิปให้นะครับนะก็เลยต้องนั่งตัดต่อเองรู้สึกว่าตอนนี้กำลังนั่งตัดต่อคลิปอยู่ เพื่อที่จะเอามาเล่นคืนนี้นะครับนะก็รอดูครับผมเชื่อว่าคืนนี้เจ้าปี้เปิดคลิปครับก็รอดูครับนะถ้าเจ้าปี้เปิดมาก็ชนกันคนละคนละปักปักปักเลย เจ้าปี้พูดมาไงผมสวนกลับเจ้าปี้ได้หมดไม่ต้องกลัวนะครับว่าคลิปนั้นเนี่ยเจ้าปี้พูดถึงเรื่องอะไร นะครับและผมก็ประกาศแล้วนะครับว่าผมไม่อนุญาตให้เจ้าปี้หรือว่าใครก็แล้วแต่ได้นำคลิปเสียงของผม ไปเปิด หรือดัดแปลง ทำให้ผมเสียชื่อเสียง ผมจะฟ้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด นะครับ ถ้าเมื่อก่อนเนี้ยถ้าทีมงานทีมงานของเจ้าปี้ยังอยู่เนี่ย มันเปิดคลิปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับเมื่อคืนมันเปิดแล้วนะครับย้ำนะครับ เพราะอะไรครับเพราะเพราะผมออกมาท้าเหย่งเหย่งนะมันเปิดตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วแต่ว่าเมื่อคืนนี้ที่มันไม่เปิดเพราะว่า มันยังตัดต่อคลิปยังไม่เสร็จนะครับ นะครับมันยังตัดต่อคลิปยังไม่เสร็จครับเพราะฉะนั้นนะครับนะตอนนี้รอก่อนนะกำลังตัดต่ออยู่ทุกท่านนะครับอดใจรอนะครับ นะครับอดใจรอว่าเจ้าปี้นะครับในนิทานเรื่องนี้จะตัดต่อคลิปมาในรูปแบบไหน ออกมาอย่างไรมีใครโดนบ้าง นะครับผมก็ผมพอที่จะรู้ว่าผมจะต้องโดนคลิปไหนผมก็ได้เรียบเรียงทำลายไปหมดแล้ว ทุกอย่างพร้อมที่จะชี้นะครับ ชี้ได้หมด ทุกอย่างพร้อมที่จะชี้ได้หมดนะครับ ว่าเออยังไงอะไรยังไง นะครับ ก็ฝากถึงเจ้าปี้ นะครับ จะเปิดคลิปเสียงคนอื่นเนี่ยคิดให้ดีๆนะครับ มันจะเป็นคลิปเสียงเนี่ยที่กลับมาทำร้ายเจ้าปี้เอง นะครับ ถึงวีรกรรมของเจ้าปี้ชั่วๆที่ทำกับผู้หญิงหลายๆคนเนี่ย มีพฤติกรรมนะครับ ในการเอาเงินของคนนู้นคนนี้นะครับ เจ้าปี้ไปอยู่กับไอ้แว่นนะ อยู่ด้วยกันได้เจ้าปี้ เจ้าปี้อย่าหนีหมาย เจ้าปี้อย่าหนีออกจากช่องแคบมะละกานะเจ้าปี้ หรืออย่าหนีออกจากช่องแคบป่าสงวนนะเจ้าปี้ นะครับ ผมเชื่อว่าผมบอกเลยว่าเจ้าปี้ไม่คุ้มหรอกอยู่อย่างเงี้ยดีแล้วไม่เครียดด้วยนะครับ ไม่เครียดด้วยไม่ต้องไปตอบโต้ใครต้องอะไรอยู่อย่างเงี้ยดีแล้ว นะถ้าถ้าเจ้าปี้เงียบนะทุกอย่างมันก็ ก็จบอะนะแต่ว่าถ้าเจ้าปี้เปิดมาก็สนุกละงานเนี้ยนะสนุกแล้วนะครับนะ สนุกแหละนะครับ ตอนนี้นะครับนะ ผมได้ข่าวมาว่า กำลังตัดต่อคลิปอยู่นะครับกำลังตัดต่อคลิปอยู่ นะครับนะกำลังตัดต่อคลิปอยู่ก็ขอให้คลิปนั้นมันเป็นเรื่องจริงแล้วกัน อย่าเอามาบิด ถ้ามาบิดนี้นิดโดนเลยนะ และผมเชื่อว่ามีใครบางคนนะครับ รอซ้ำเติมผมอยู่ นะครับไอ้คนคนนี้แม่งชั่วนะบอกไว้เลยนะ หน้าเนื้อใจเสือใจคดพยายามที่จะซ้ำเติมผมนะครับแต่ผมบอกเลยว่าไม่ได้กินผมหรอก นะครับ เดี๋ยวเราดูว่าใครจะพังไปข้างหนึ่งนะครับทุกท่าน ก็ฝากทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย นะครับ มันมีคนจ้องจะล้มผมอยู่ นะ เพราะฉะนั้นนะครับ มันมีคนที่จ้องจะหัวเราะเยาะเย้ยผมอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เป็นกำลังใจให้กันสู้ไปด้วยกัน ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว อะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิด แต่ขอให้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริง ให้เอาเรื่องจริงมาเปิดนะครับ ถ้าเอาเรื่องระยำตำบอลที่ปั้นเรื่องขึ้นมามาเปิด ก็ เตรียมตัว นะครับ เตรียมตัว นะครับ อันนี้ไม่ได้ขู่นะครับ ไม่ได้ขู่ว่าจะฟ้องนะ ไม่ได้ขู่ ไม่ได้ขู่เลย อย่าทำให้เห็นเอง นะ ไม่อยากพูดเยอะหรอกว่าจะไปฟ้องคนนู้นไปฟ้องคนนี้ผมไม่อยากมาพูดทำคอนเทนต์หรอก ถามว่าผมทำคอนเทนต์ฟ้องนู้นฟ้องนี้ผมทำได้ไหมผมทำได้ แต่ผมไม่ทำหรอก ผมไม่เห็นเองอ่ะเดี๋ยวมันก็จะโดนใครที่โดนโดนผ้ายันหรือโดนสายสิญจน์ไปเนี่ยมันจะออกมีอาการออกมาเองรอ รอว่าใครจะโดนบ้างนะครับนะ เออรอว่าใครจะโดนบ้างนะครับนะ แค่นั้นเองนะครับ รอว่าใครจะโดนบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากให้คิดพิจารณา ให้ดีๆนะครับ นะครับ ให้ดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะ ผมคงไม่มานั่งทำคอนเทนต์ว่าเอ้ยวันนี้กูจะฟ้องคนนี้ วันนี้กูจะฟ้องคนนั้น ไม่เอา ฟ้องเลย นะครับ ฟ้องเลย นะ ก็เจ้าปี้ตัดต่อคลิปถึงไหนแล้วนะครับ ส่งข่าวมาหน่อยนะ เจ้าปี้โทรไปเจ้าปี้ก็ไม่รับสายไม่กล้ารับสายเหรอ ที่โทรไปเนี่ยจะท้าดีเบตกับเจ้าปี้เมื่อวานนี้ที่ผมโทรในไลฟ์สดอะ คืนก่อนนะโทรหาเจ้าปี้คืนก่อนอะนะครับผมโทรหาเจ้าปี้คืนก่อนนะหลังจากนั้นผมก็ไม่โทรเลยโทรตอนหน้า เอฟ ซี เนี่ยเออเจ้าปี้ก็กลับไม่กล้ารับสาย นะเจ้าปี้นะครับเงียบๆปากเงียบๆคำไปแล้วมันดีแล้วนะครับเออนะอย่าไปตกเป็นเครื่องมือ เป็นกลเกมให้กับใครนะเจ้าปี้นะครับเพราะว่าเบื้องหลังของเจ้าปี้เนี่ยมีเกลื้อนเต็มเลยไปรักษาก่อนไปรักษาเกลื้อนให้หายก่อนนะเจ้าปี้ไปรักษาเกลื้อนให้หายก่อนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะก็ฝากด้วยนะฝากถึงเจ้าปี้ด้วยแล้วกันแล้วใครที่หลายคนที่พยายามที่จะรอซ้ำเติมนะครับอ่านะครับได้ข่าวว่าตัดต่ออยู่ก็ตัดต่อเสร็จไวๆรออยู่นะแต่ก็บอกว่าเหลือว่าอย่าเสี่ยงถ้าเสี่ยงก็สนุกอะนะงานนี้ผมจะทุ่มเททุ่มเททุ่มแรงใจให้เจ้าปี้โดยตรงเลยนะครับให้เจ้าปี้โดยตรงเลยเจ้าปี้ไม่ต้องห่วงนะงานนี้ผมทำเพื่อเจ้าปี้โดยตรงเลยซึ่งเวลาที่เจ้าปี้จะต้องรับกรรมกับสิ่งที่เจ้าปี้เคยทำคนอื่นไว้ให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้จะติดตามชมเจ้าปี้ว่าจะเปิดคลิปไหมจะตัดต่อเสร็จหรือยังถ้าวันนี้ไม่เสร็จก็คงจะเป็นพรุ่งนี้ไม่แน่วันนี้วันนี้อาจจะไม่ขึ้นไลฟ์นะเพราะว่ายังตัดต่อคลิปไม่เสร็จว่ากูจะเล่นแผนไหนมันดีว่ากูจะบิดตรงไหนดีว่ากูจะ <laughs> มีอยู่แค่นี้ครับ เอฟ ซี โอเคครับเรื่องแค่สมมติครับสายรายงานมานะครับเนาะโปรดติดตามต่อไปนะครับสวัสดีครับ